สัมภาษณ์ไปแล้ว ส่วนจมูกอันนี้ทำหรือเปล่า
เออ
บอกไม่ได้ทำนะ
เอาหรอ
ค่ะ
แล้วก็
นี่ของจริงนะ
อ๋อเขาบอกของจริง แล้วก็ไม่รู้สึกเสียใจที่ถูกจับผิดเรื่องของการทำศัลยกรรม แต่คงเป็นเพราะมุมกล้องค่ะ
โอ้นะะยอมรับตอนนี้ต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะพักผ่อนให้เพียงพอทานทานให้น้อยลงเพราะตัวเองเป็นคนอ้วนง่ายค่ะ
อืมขณะที่เรื่องที่มีคนจับตามองว่าตัวเองเป็นพระเอกที่เริ่มมีงานพรีเซนเตอร์แทนนักแสดงคนอื่นนั้น มองว่าเป็นโอกาสจากผู้ใหญ่มากกว่า และงานพรีเซนเตอร์ส่วนใหญ่ก็เป็นงานที่ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วค่ะ
ก็ อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปนานมากแล้วครับว่าว่าเราเราทำแค่ตาอย่างเดียวครับก็ยังคงยืนยันด้วยความสัตย์จริงว่าทำแค่ตาอย่างเดียวครับเอาจริงๆคือเราตาบวมอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรลองไปไล่ดูรูปเก่าๆได้ครับคือคือบางคนบอกว่าเฮ้ยเทรนใต้ตาบวมๆเนี่ยโหเกาหลีเขาฮิตมากแต่คือจริงๆนะเราไม่ได้เราไม่ได้ชอบเลยคือเราอยากให้ใต้ตามันหายไปมากคือแบบทุกเช้าบางทีก็มีคนแนะนำบอกว่าแตงกวาโปะหน้าบ้างหรือว่าเอาช้อนมาโปะใต้ตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะได้แบบลดบวมแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ลดนะครับจริงๆไม่ได้รู้สึกนะครับก็เราเราเราอย่างที่บอกครับว่าคือเราก็ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยฮะอย่างที่ทำเราก็ยอมรับว่าเราทำอันไหนที่ที่เราไม่ทำเราก็บอกว่าเราไม่ได้ทำครับครับผม
สำหรับงานละครตอนนี้ใกล้อวสานแล้วหนึ่งเรื่องนะคะและกำลังจะถ่ายทำอีกสองเรื่องค่ะซึ่งหนึ่งในสองเรื่องนี้ก็จะได้กลับมาเล่นคู่กับจุ๋ยวรัทยาด้วย
อ่ะคู่จิ้นนี่นา
คู่จิ้นหรือคู่จริง
คู่จิ้นจิ้นไปก่อนจิ้นไปก่อนมีอะไร
อืม
อ๋อไม่มีไม่
stage ไหนคะ stage ไหนคะ
อันนี้เหรอคะน่าจะเป็น dating แบบ exclusive นะคะ
เออ
แต่ว่าแค่ปากแข็งบอกว่า seeing เฉยๆ
ไม่อ่ะพี่ว่าคู่นี้มันจะ wedding แล้วมั้ง
โอ้
โอ้ย
ย
อืมเชื่อดิ
ต้องบอกว่าน้องน้องพุธยังเด็กอยู
ค่
่
อืมจ้า
ะ
อืม
เออ
อ่า
แต่เอาจริงเราไม่เห็นรู้สึกว่าเหมือนเขาไปศัลยกรรมเลยอะเออก็ปก่ติมากอะ
ถูกได้ตาเลย ใช